สบายดีพี่น้องมากินข้าวเช้านำกัน มีก้อยซีนก้อยซีนอะไรบ้างมามา น้ำซุปก็มีนี่ มีผัก
เขากำลังกิน
ใบไม้ ยัง
กำลัง
ลำเลย กระเดากันเลยล้นไผ่เอาเลย มามา อืมเอาน้ำซุป อืม
เนาะ
มามาพี่น้องมา
นอนละโบ
เออข้ามมาทางนี้แหละ
การหอนลาวแล้วบ่
เห็นถือปูอ่ะปูโทรหาเจ้าบ่เห็นปูโทรมา
เราโทรแล้วเขาบอกแล้วเนาะ
บอกเราไปหาไปใช้
อยู่หน้าด้านพี่น้อง
โอเค บ่
อ่ะเขาไปไปลงคิวรถสมบ่
คนบ่หลาย
ฝั่งไทยอีกบอนฝั่งลาวอีก
อยู่ฟังได้ใช่อยู่ฟังไทยหรือฟังลาวเลยนะ
ฝั่งลาวแล้ว
อืมหอนลาวแล้ว โทรหาแล้วครับ เพื่อนเหรอ นะเพื่อนมันสิว่างพี่ อืม
ลงเพิ่งพูดว่าบ่จักแล้วมันมาฮอดเลย
อย่างนี้อาเพิ่นแก้วว่าแล้ว แล้วลงแล้ว
อย่างห่อแล้วว่านาด้าน คุยกับน้องนะพี่น้องน้องสาวกลับบ้าน โทรไปถามฮอดแล้วบ่ นะกินข้าวไปน้ำคุยโทรศัพท์ไปน้ำ
เอาโทรหาใครใครบ่ใครพิใจ
มามา อืมผักครับ ใบมันไม่อ่อน ผักกระเดาลวกไม่ลวกหรอกล้นไผ่เลย ใบบางยมน่ะ
คนหลายที่บ่ลงในหันก็ได้
น้ำซุปน้ำจาง น้ำซุปบนโลกเลย
ปูลงตัวเดียว
เออพาคนลงเชโน่พาคนเชโน่เราก็ลงมา
ทำแล้วนอนบ่ตื่น
เอาหน่อยจุน
ตื่นบ่ทันปูมา เออแล้วเข้ามา
โล ฮอดแล้วบ่ อยู่ใช้อยู่นี่นั่น ยินบ่ เขาฮอดได้ได้เจ้าอยู่เฉยเจ้านั่นเขาฮอดหน้าด้านเลย
เอออยู่ที่นู่นพี่
เนี่ยยังไปลงเขาขามฮอดด้านเลยฮอดลาวเลย
เออเอาทานละ
เออ
ลังลงไปอ่าละ
เนี่ย มันเขามันขามฮอดแล้วมันอยู่แล้วต้องรถสินะ อืม เราอยู่ที่โน่นมันก็ อืม
อืมแม่มาโทรมาเองพ่อ
ลุง